คลิปนี้อยากทำมากนะครับ แต่ผมพูดให้ฟังว่าตั้งแต่ใช้โทรศัพท์ iPhone มาเนี่ย มา 10 กว่าปีนี้นะครับ แล้วก็พวก device ต่างๆ เนี่ย นี่เป็นครั้งแรกที่ผมสามารถใช้โทรศัพท์ iPhone นะฮะ เกิน 6 เดือน และแบตเตอรี่เขาเรียกว่า peak performance เนี่ยยัง 100%อยู่ มันไม่ฟลุกครับ ไม่เคยทำได้มาก่อน หลังจากที่ปีนี้ตั้งใจว่าจะทำไม่ได้กับ iPhone13 Pro Max เนี่ย เพราะว่าแบตมันอึดมากใช่ไหมครับ ผมรู้สึกว่าอยากจะให้คงความอึดของมันให้ได้นานที่สุด อยากให้มันแบบไม่ใช่แบบใช้ไปสัก 6 เดือนแล้วเหลือ 98 มันมีมาคัสไอคนหนึ่งที่เป็นคนดำยูทูบเบอร์ดังๆ คนหนึ่งนะครับ คนนี้เขาใช้ประมาณ 6 เดือนเหลือ 98 ผมตอนนี้ยังอยู่ที่ 100%อยู่นะครับ นี่เปิดมาเลย ผมเปิด Optimize Charging นะครับ หลายคนทราบแล้ว มันจะไม่รีบชาร์จเต็มไง ตอนเรานอนเนี่ย มันจะไปชาร์จเต็มตอนปลายๆ นี่แหละครับ มันจะเป็นการยืดอายุแบตเตอรี่ไม่ต้องลงลึก แต่ตอนนี้ผมยัง 100%อยู่นะครับใน6เดือนผ่านไปเนี่ย happy มาก หลายคนคง 100 แหละ นี่นะครับ คือใช้มา 6 เดือนน่ะ ปกติผมใช้โทรศัพท์มาทุกครั้งเนี่ย6เดือนเนี่ยไปแล้ว 98 97 แล้วพอใช้ไปปีหนึ่งเนี่ยโหเหลือแบบ 95 2 ปีนี่เหลือ 85 เลย ที่ผมทำที่เปลี่ยนชีวิตตัวเอง รู้แล้วมันเป็นลิเธียมไอออนอยู่แล้วนะครับแบตอันเนี้ยพ่อสอนว่าเฮ้ยต้องใช้ต้องคายประจุให้หมดคายใช้ให้หมดเดี๋ยวนี้นะครับ อันเนี้ย เวลาจิ้มตูดของ Apple เวลาชาร์จเนี่ยมันจะชาร์จเลยจิ้มปุ๊บนะฮะปุ๊บ ชาร์จทันที เราก็รำคาญว่ะเราก็ชอบแบบเปิดปิดได้เราก็มานั่งวิเคราะห์ดูอ๋อ มันคือการที่เราแบตจะหมดเหลือประมาณ 20-30 เราชาร์จเนี่ยมันไม่ต้องรอให้หมดแล้วชาร์จ Apple ไม่ส่งเสริมให้ชาร์จเพราะ Apple เข้าใจเรื่องแบตเตอรี่แต่บอกสิ่งที่ผมทำดีกว่านะครับขอโทษที่ลากมายาวอย่างนี้ สิ่งที่ผมทำก็คือว่า 6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยแบตหมดคาเครื่องเนี่ย กี่ครั้งวะอาจจะมีครั้งเดียวนะแต่นั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่ผมเลี้ยงจริงๆ นี่เป็นครั้งแรกที่จงใจใน 6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ลองดูว่าได้ผลเลยมาเล่าให้ฟังอะเล่าให้เพื่อนๆฟัง ใครๆก็รู้ว่าต้อง keep ให้มัน 40ถึง80 ใครๆก็รู้ แต่ผมบอกว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นไง มันต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเราด้วย ผมรู้สึกว่าตอนหลังจาก คือเมื่อก่อนเนี่ยจะรอให้แบบโอเคเอ้ยแบตโอเค ยังเหลืออยู่ 20 ไม่ชาร์จ ตอนนี้เวลาผมขึ้นเตียง <laughs> ไม่ได้ขึ้นเตียงเดี๋ยวก่อน คือเมื่อก่อนเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนเป็น มีแท่นชาร์จก็ไม่ชาร์จ โอเคยังใช้อยู่นี่ ตอนนี้คือสมมติเราจะดูหนังว่าแบตเหลือ 20 ชาร์จเลย แบตเหลือ 40 ชาร์จเลยนะ เวลาผมจะทำอะไรสมมติวันนี้แบตเหลือ 60 ขึ้นเตียงแล้วจะดูหนังปุ๊บชาร์จรอเลยทำอย่างเงี้ยมาตลอดแล้วมัน work ว่ะคือ moment ไหนที่เราไม่ใช้โทรศัพท์อะชาร์จเลย ถ้าใครใช้โทรศัพท์ตลอดก็ใช้ power bank ชาร์จ แล้วมีคนถามว่า 2%มึงจะแคร์ทำเหี้ยอะไรวะมึงจะทำบ้าแล้วแค่ 2%ไม่ต้องไปแคร์ครับ จริงๆของพวกนี้มันถ้าคุณไม่ได้กะเปลี่ยนบ่อยเนี่ย ไม่ได้กะเปลี่ยนมือถือทุกรุ่นเนี่ยการที่ทำให้แบตเตอรี่เนี่ยประจุอยู่ได้นานที่สุดเนี่ยดีป่ะขายต่อดีป่ะเวลาไปขายต่อแล้วโอ้โหแบบเหลือ 100%หรือแบบไอแบต peak performance ยัง 100%เหลือแบบ 98 อยู่เงี้ยมันดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คือคุณก็จะได้แบบไอ้ที่เปอร์เซ็นต์2%เนี่ยบางครั้งมันเป็น 10 นาที 20 นาทีนะของการใช้งานเนี่ยซึ่งมันจะดีแค่ไหนถ้าเกิดมันแค่เปลี่ยนนิสัยแหละเพราะซึ่งผมก็รู้สึกว่าที่ผมใช้มาตลอดเนี่ย iPhone 10 11 12เนี่ยโอ้โหมันไปถึง 85 หมดละนะครับภายในปี 2 ปีเนี่ย6 เดือนเกือบ 7 เดือนเนี่ยยังทำ 100%อยู่ สรุปก็คือว่าถ้าคุณมีโอกาสชาร์จโทรศัพท์ตอนไหนนะ ชาร์จเลย ตอนที่มาอยู่ใน range 20 40ถึง80แล้วล่ะครับ นั่งอยู่ตรงไหนมีโอกาสชาร์จชาร์จเลย และคุณจะมีแบตเตอรี่ที่ยืนยาวมากครับ ถ้ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝาก subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ Subscribe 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 โอ้ยโอ้ย โอ้โห subscribe subscribe
Domunk.